มีคนให้ฉายาว่าเป็น ตัวตึงของสภาเลย นี่เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหม
ก็เวลาทำงานเราก็ ทำงานหนักมาก อยู่ดึกมาก
ครับ
แล้วเวลาเราอยู่ดึก ผมก็อยากจะ คุมตัวเอง
อือฮึ
เหมือนกัน
ครับ
แต่ต้องยอมรับจริงๆบางครั้ง มันหิว
ครับ
จนทนไม่ไหว
อืม
พอหิวมันก็ต้องกิน
อืม
พอกินแล้วไม่อิ่ม มันก็ต้องกินเพิ่ม
เพราะเวลาประชุมสภานี่ อยู่ดึกเลยกว่าจะเลิกใช่ไหม
มันไม่ใช่แค่ในระหว่างการประชุมเท่านั้นนะครับ
ครับ
ในการเตรียมแต่ละครั้ง
อือฮึ
มันหิว มันก็ต้องกิน ยิ่งเครียด ก็ต้องยิ่งกิน สุดท้าย มันก็เลยตึงอย่างที่เห็นนะ เนี่ย
โอ้
คุณลองจับดูสิ
ตึง ตึงโอ้โห อันนี้กินไหมอะครับเนี่ย
กินมาแล้ว แล้วยังอยากจะกินอีก
นี่ นี่ ขนาดกินมาแล้วยังตึงขนาดนี้
แต่หลังๆเริ่มย้อยแล้วนะ
โอ้โห
มันไปไกลกว่าตึงแล้ว
เพราะฉะนั้นเราต้องกินให้มัน ตึงขึ้นเรื่อยๆเพราะยิ่ง
ผมก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้นหรอก เพราะเรารู้ว่า มันตึงถึงจุดจุดหนึ่ง มันจะหย่อน แล้วมันจะย้อย
โอ้โห แต่มันก็แลกมาด้วยการทำงานที่ หนัก ยิ่งทำงานหนัก ยิ่งมีปัญ